สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องไอซ์ค่ะ
ชื่อน้องไอซ์นะครับวันนี้น้องไอซ์มาทำอะไรเอ่ย
ค่ะ วันนี้น้องจะมาทำ เสริมจมูกเอ้ยไม่ใช่เสริมจมูกเสริมหน้าผากค่ะพอดีตื่นเต้นนิดนึง
เสริมหน้าผากเนาะ อ๋อ โอเคแล้วทำไมถึงตัดสินใจมาเสริมหน้าผากที่ Banana Clinic ครับ
ก็2 ปีที่แล้วอะค่ะเคยทำจมูกแก้จมูกที่นี่
มาแก้จมูกที่นี่
ค่ะเรารู้สึกแบบว่าทรงสวยแล้วก็ถูกใจ
นี่คือ
ใจมาก
เสริมจมูกเป็นงานแก้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นงานแก้รอบที่สี่แล้วคือไม่รู้จะตัดสินใจทำที่ไหนก็เลยแบบมาทำที่นี่คือเรื่องไม่ผิดเลยจริงๆที่ทำที่นี่อะค่ะ
อ่า คือมาแก้จมูกที่ Banana Clinic นะครับแล้วพออยากจะทำหน้าผากก็เลย
ใช่
ตัดสินใจเลือกที่นี่นะครับ
นึกถึงที่นี่ก่อนเลย
แสดงว่าวางใจฝีมือคุณหมอเนาะ
ใช่ค่ะก็คุณหมอดูแลดีแล้วก็บริการดีแล้วก็คลินิกดูสะอาดสะอ้านโดยรวมทุกอย่างดูโอเคมาก
อืม อืมโอเค
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตดูหน้าผากด้านข้างนิดนึงครับ โอเคถามนิดนึงครับทำไมถึงตัดสินใจอยาก มีปัญหาอะไรกับหน้าผากเอ่ย
รู้สึกว่าตรงเนี้ยมันบุ๋มอะค่ะ
อ่า
รู้สึกว่าแบบ หน้าผากตัวเองแบนแล้วเวลาแบบมองมองด้านข้างแล้วมันไม่ค่อยได้รูปคือจมูกสวยแล้วแต่ว่าหน้าผากตรงเนี้ยมันดูมันยังขาดอะไรไปนิดนึงอะค่ะ
อ่า
อืม
ก็เลยมาเติม
ก็เลยอยากให้มันดูเหม่งๆออกมา
ก็เลยแบบเลือกที่จะเติมเป็นซิลิโคนใส่เป็นซิลิโคนเลยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อือหือก่อนหน้านี้เคยมีแบบไป ปรึกษาที่คลินิกอื่นบ้างไหมครับ
ก็เคยดูรีวิวหลายๆคลินิกอยู่อะค่ะแต่ว่า
อืม
ก็ยังแบบไม่กล้าตัดสินใจ <laughs> เอาที่ตัวเองแบบว่าไว้ใจแล้วก็เชื่อใจดีกว่าก็เลยมาที่นี่
โอเค
อืม
ก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งหลังจากเสริมหน้าผากแล้วเนาะโอเคก็ช่วงนี้ทางคลินิกก็จะมีโปรโมชั่นอะไรต่างๆด้วยถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้วอยากจะ
ค่ะ
เสริมหน้าผากนะครับก็สามารถส่งรูปหน้าตรงและด้านข้างมาให้ทางคุณหมอประเมินก่อนได้เลยนะครับวันนี้น้องไอซ์ก็ไว้วางใจเนาะก็เลยเลือกที่จะมาเสริมหน้าผากที่ Banana Clinic โอเคก็เดี๋ยว อยากให้ฝากอะไรถึงกับคนที่กำลังตัดสินใจเลือกคลินิก ศัลยกรรมบ้าง
ก็ อยากให้มาทำที่นี่อะค่ะคือไม่ต้องคิดเยอะคืออย่างคุณหมอกล้วยก็คือดูแลดีบริการดีแล้วก็ทำจมูกออกมาสวยทุกทุกเคสเลยแหละก็อยากจะให้มาทำที่นี่กันเยอะๆค่ะ
จ้าโอเคงั้นขอบคุณมากนะครับสวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะ
ลองแปะที่หน้าผากหน่อยไซส์ขนาดไหน โอเค ขอดูความหนาหน่อยครับ